Infinity File เสนอ ตอน รหัสราชรุจิ สัญญาณจากในวังสู่ภารกิจณเยอรมนี ทุกท่านครับ หากเราจะพูดถึงภาพจำอันงดงามในราชสำนักยุคปัจจุบัน ภาพของสตรีท่านหนึ่งที่ถอนสายบัวได้อย่างอ่อนช้อยและเป็นที่ประจักษ์ ย่อมเป็นภาพที่หลายท่านยังคงจดจำได้ไม่ลืม ท่านคือ คุณพระสินีนาฏ และในวันนี้การรอคอยของใครหลายคนที่คิดถึงท่านอาจจะสิ้นสุดลงแล้วครับ พร้อมกับสัญญาณสำคัญสองประการที่ถูกส่งออกมาอย่างมีนัยยะ ให้เราได้ขบคิดและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆแต่เปี่ยมด้วยความหมายลึกซึ้งครับทุกท่าน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการฉบับหนึ่ง ซึ่งย้อนกลับไปณวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญราชรุจิทอง แก่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ณ จุดนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเหรียญราชรุจินั้นมีความสำคัญอย่างไร เรามาทำความเข้าใจเหรียญนี้ให้มากขึ้นครับ ราชรุจิมีความหมายตรงตัวว่า ความพอพระราชทัยของพระราชา หรือเป็นที่พอพระราชหฤทัย เหรียญนี้จึงเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นบำเหน็จในพระองค์พระมหากษัตริย์โดยแท้จริง ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ แต่พระราชทานแก่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และจงรักภักดี เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ลักษณะสำคัญของเหรียญราชรุจิมีดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นบำเหน็จในพระองค์ การพระราชทานขึ้นอยู่กับพระราชอัธยาศัย และพระราชวินิจฉัยส่วนพระองค์โดยเฉพาะ ไม่ใช่การพิจารณาตามลำดับชั้นยศหรือตำแหน่งงานราชการทั่วไป สอง สัญลักษณ์แห่งความภักดี เป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ที่มีความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อองค์พระมหากษัตริย์ สาม ตราแห่งความไว้วางใจ การได้รับพระราชทานเหรียญนี้ ถือเป็นเกียรติยศอย่างสูง และเป็นที่ประจักษ์ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้น การที่เจ้าคุณพระสินีนาถได้รับพระราชทานเหรียญราชรุจิทอง จึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและเปี่ยมด้วยความหมาย นี่คือสัญญาณแรกครับ สัญญาณแห่งความเชื่อมั่นที่ถูกส่งออกมาจากใจกลางของราชสำนัก ไม่นานหลังจากนั้น สัญญาณที่สองก็ตามมาอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับ สัญญาณครั้งนี้เกิดขึ้นณทวีปยุโรป ในวันที่ หก และ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้มีพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรม สู่การตื่นรู้ยุโรป ซึ่งเป็นโครงการของพระธรรมทูตและภาคประชาชน และจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ให้ชัดเจนตามที่ทุกท่านเข้าใจถูกต้องแล้วก็คือ ภารกิจนี้ไม่ใช่การเดินทางไปจากประเทศไทยครับ แต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ณประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าคุณพระสินีนาถท่านพำนักอยู่แล้วเป็นหลัก สิ่งนี้ยิ่งเน้นย้ำให้เห็นถึงความไว้วางพระราชหฤทัยที่ทรงมีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่มุมใดของโลกก็ตาม และการปรากฏตัวในบทบาทสำคัญครั้งนี้ ก็ทำให้หลายคนตั้งความหวัง ก็ไม่แน่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะได้ยินข่าวดี ท่านจะกลับมาหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ และผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้แทนพระองค์ในการปฏิบัติภารกิจอันสำคัญยิ่งนี้ ก็คือ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนั่นเองครับ เราลองมาปฏิปต่อภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ การพระราชทานเหรียญราชรุจิทองในเดือนพฤษภาคม เปรียบเสมือนบทโหมโรงอันงดงามก่อนที่การแสดงบทสำคัญจะเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายน การได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้แทนพระองค์ในภารกิจณต่างแดน ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจที่เกี่ยวกับการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นดั่งหัวใจและรากแก้วของความเป็นไทย นี่คือสิ่งที่รัชกาลที่สิบทรงฝากถึง ไม่ใช่แค่ฝากถึงเจ้าคุณพระสินีนาถเท่านั้น แต่ยังทรงฝากพระมหากรุณาธิคุณนี้ ไปสู่พสกนิกรชาวไทยที่แม้จะอาศัยอยู่ห่างไกลจากมาตุภูมิให้เห็นว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก แสงแห่งธรรม และสายใยแห่งความห่วงใยจากสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ยังคงส่องไปถึงเสมอ ดังข้อความที่ว่า เพราะสัจศาสตร์เป็นศาสตร์ของคนทั้งโลก ภารกิจนี้จึงไม่ใช่แค่การไปปรากฏตัวในพิธีเปิด แต่คือการนำพาสิ่งที่ดีที่สุดของความเป็นไทย คือหลักธรรมและความดีงามไปมอบให้กับผู้คน เพื่อหนทางแห่งการตื่นรู้ และการดับทุกข์อย่างแท้จริง เป็นภาพสะท้อนของการกลับมาปฏิบัติภารกิจสำคัญได้อย่างสมบูรณ์ และสง่างามอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะทำให้เราได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับทุกท่าน ว่าในชีวิตคนเรา เมื่อได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญใดๆก็ตาม หากเราทำด้วยความตั้งใจจริง ความดีและความงดงามนั้นก็จะปรากฏผลออกมาให้เห็นได้เสมอครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Infinity File มาจนถึงตอนนี้นะครับ การได้มานั่งเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ให้ทุกท่านได้ฟัง ถือเป็นความสุขของผมจริงๆครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็น หรือว่ามีข้อมูลอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมยินดีอ่านทุกข้อความเลยครับ สำหรับวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมอาจจะเล่าผิดพลาดไป หรือว่าใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Infinity File ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ